หนึ่งสอง ตา โอ้ยข้างนี้สวยจัง
ด้านหน้าจะสวยหน่อยเอาไว้โชว์
นี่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  ทุเรียน เดี๋ยวแกล้งปีนขึ้นไปหยิบ โอ้ยแน่ๆถึงแล้ว
เดี๋ยวหล่นใส่หัว นู่นน่ะข้างบนน่ะ ดูกิ่งเล็กกิ่งน้อยมันก็มีลูกนะ
ไปเถอะ ใช่
ถ้าจะปีนทุเรียนไม่รู้
เดี๋ยวต้อง เอาไปให้เพื่อนดู